สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงในลัทธิอิมเพรสชันนิสต์คือ Gustave Caillebotte ชีวิตของ Gustave Caillebotte หรือลูกมหาเศรษฐีที่ใฝ่ฝันอยากเป็นจิตรกร Gustave Caillebotte เป็นชาวฝรั่งเศสเกิดเมื่อปี 1848 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าที่เจริญรุ่งเรือง เป็นผู้จัดหาเครื่องนอนให้กับกองทัพนโปเลียนที่ 3 และยังดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาที่ศาลเก่าแก่ที่สุดของปารีสด้วย คาร์ลโบสเรียนจบด้านกฎหมายในปี 1868 ได้รับใบประกอบวิชาชีพในปี 1870 แต่ก่อนที่เขาจะเป็นนักกฎหมายเต็มตัว เขาก็ถูกเรียกตัวไปเป็นทหารเข้าร่วมสงครามฝรั่งเศสและรัสเซีย ในปีเดียวกันนั้นเอง หลังกลับมาจากสงคราม ในปีถัดมา คาร์ลโบสหันมาสนใจการเขียนภาพ และเริ่มต้นศึกษาอย่างจริงจังในปี 1873 โรงเรียนศิลปะในปารีส เขาก็เริ่มเข้าสู่แวดวงสังคมของศิลปะยุคใหม่ ที่กำลังสร้างศิลปะแนวใหม่ แต่ไม่เป็นที่ยอมรับของคนรุ่นก่อน ปีเดียวกันนี้เอง พ่อของคาร์ลโบสเสียชีวิตทำให้เขาได้รับมรดกจำนวนมหาศาลที่ใช้ไปตลอดชีวิตก็ยังไม่หมด การมีสถานะการเงินที่มั่นคงทำให้คาร์ลโบสสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างเป็นอิสระตามใจต้องการ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะขายผลงานไม่ออก ซึ่งเป็นสถานะที่ศิลปินทุกคนอยากมี แต่น้อยคนนักที่จะมีโอกาสแบบเขา ในปี 1875 คาร์ลโบสส่งผลงานภาพที่มีชื่อว่า The Flowscape เพื่อเข้าร่วมนิทรรศการ แต่เขาก็ถูกปฏิเสธจากคณะกรรมการ แต่เขาโดนชักชวนโดย เอ็ดการ์ เดกา ให้ไปร่วมแสดงผลงานในเทศกาลของกลุ่มอิมเพรสชันนิสต์ และทำให้ภาพนี้เป็นภาพหนึ่งที่ทำให้โดดเด่นที่สุดของนิทรรศการครั้งนี้ นับตั้งแต่ปี 1876 เป็นต้นมา คาร์ลโบสเป็นผู้มีบทบาทสำคัญของกลุ่มอิมเพรสชันนิสต์ เขาเป็นทั้งผู้จัด ผู้ควบคุมดูแล และผู้จัดหาเงินทุนสำหรับนิทรรศการอิมเพรสชันนิสต์ รวมทั้งส่งผลงานเข้าร่วมแสดงด้วย ไม่เพียงเท่านี้ ด้วยความร่ำรวยและความใจกว้าง เขายังชื่นชอบผลงานของศิลปิน และยังซื้อผลงานจากศิลปะของเพื่อนของเขา เช่นภาพของโคลดโมเนตและเอ็ดการ์ เดกา และคนอื่นๆ ในราคาที่สูงกว่าราคาตลาด ด้วยวิธีนี้ทำให้คาร์ลโบสสามารถช่วยเหลือทางด้านการเงินของเพื่อนๆ ให้พวกเขาสามารถทำงานเขียนภาพต่อได้ไปโดยมีคาร์ลโบสเป็นผู้อุปถัมภ์คนสำคัญของกลุ่มอิมเพรสชันนิสต์ ผลงานชิ้นเอกของคาร์เลโบสคือภาพ Paris Street Rainy Day เป็นผลงานภาพเขียนภาพบรรยากาศทิวทัศน์ของกรุงปารีส ที่เป็นผลงานชิ้นเอกที่สร้างชื่อเสียงกับเขามากที่สุด ผลงานของคาร์เลโบสมีความโดดเด่นที่ผสมผสานศิลปะสองสไตล์คือ สัจจนิยมกับอิมเพรสชันนิสต์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เช่น ภาพทิวทัศน์ของกรุงปารีส กับบรรยากาศและวิถีชีวิตของชาวปารีสอย่างน่าประทับใจ รวมไปถึงภาพทิวทัศน์ในทุกบรรยากาศทั้งริมทะเลในสวนทุ่งนา ตลอดจนการพายเรือ เช่นผลงานของเขาที่มีชื่อว่า Rooftops in the Snow และ Boating on the Yerres คาร์เลโบสเป็นผู้สร้างงานศิลปะเพื่อศิลปะโดยแท้ ไม่ได้ต้องการสร้างเพื่อขายหาเลี้ยงชีพ หรือสร้างความร่ำรวย เขาไม่เคยขายผลงานของตัวเองเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แต่ซื้อผลงานของเพื่อนศิลปินร่วมยุคสมัย แล้วยกให้รัฐบาลยามที่เขาจากไป ซึ่งมีส่วนให้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติ ยังคงอยู่ในประเทศตัวเองให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม อีกทั้งภาพเขียนของเขาเองก็มีความงดงามน่าประทับใจ สมกับเป็นหนึ่งในศิลปะอิมเพรสชันนิสต์ผู้โดดเด่น หากพูดถึงผลงานศิลปะอิมเพรสชันนิสต์ ที่น่าประทับใจจะต้องมีผลงานของคาร์เลโบสรวมอยู่ด้วยในลำดับต้นๆเสมอ